ผู้อยู่ไกลกับมาซาแน่ มื้อนี้เป็นวันแรงงานครับท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันแรงงาน การพัฒนา เก็บภาพบรรยากาศ ก่อนจะทำบุญ ทำบุญคุ้ม ตอนนี้บ่ว่าเป็นประชาชนหรือคณะกรรมการก็มาร่วม กันพัฒนาชุมชนนะครับ คือว่าพัฒนาศาลาประชาคมละพี่น้อง อ่าเข้าเจ้าคือขยันแท้ โอ้ยระวังมดแดงกัดเด้อ ตะหมอลำเดชะหน่อยมดแดงกัดไปตัวหนึ่งกันยังวะ เจ็บปวดหลายได้ได้ย่างหนีจากหมู่เมื่อกี้นี่ สงสัยว่ามดแดงตัวเมีย น่าจะเป็นมดแดงตัวเมียล่ะครับเมื่อกี้มดแดงกัดกันยังวะ
ฮ้อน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 
จักมาร้อยกัดแต่ย่ำใด ระวังมดแดงกัดเด้อหมอลำสิริพรเด้อ
มันบ่กล้ากัดดอกมันเหนียว
บ่ บ่ อ๋อมันเหนียวบ่กล้ากัด อ่าคือสร้างว่าแต่เอาอุ้ยคือเก่งแท้อุ้ย อุ้ยคือเก่งแท้ อุ้ยใส่กำลังอย่างคักเลย เออ หมอลำสิริพรมา ปาดเฮือนอยู่ไกลเนาะ
สวัสดีค่ะ
เฮือนอยู่ไกล
จ้า
เอ้ย
ก็มาสาเนี่ย
เออเฮือนอยู่ไกล ก็เลยมาสาในจักหน่อย <laughs> คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการชุมชนล่ะครับท่านผู้ชม นั่นเห็นบ่ละมดกัดจนได้ เบ้ยคักหลาย ปาดมีการมีการสูหลีในหยังนอด ปาดมีการสูหลีกันอีก ปาด เอา ผู้เขี่ยวหมากก็เขี่ยว โสผู้กินก็กิน เออ อะ คันสามัคคีกันจังสี่ล่ะความม่วนซื่นก็ตามมาครับพี่น้องครับ การสามัคคีความม่วนซื่นก็ตามกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวอันนี้ อ๋อพี่ผมก็งามบ่เออ
ถูกต้อง